C ชอบมา
โยโย่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NC นะครับก่อนนี้เลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับผมมาแล้วนะ กาวุชุดที่ 3 นะครับ แต่ก่อน unbox เดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องเขียวโดยรวมก่อนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 12 ตัวนะ ก็จะเป็นกล่องเขียวนี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะแกะได้แต่ว่าผมไม่แกะ <laughs> ประมาณนี้นะครับกล่องเขียวมันก็ไม่มีอะไรมันเป็นกล่อง เพื่อที่ว่าจะเก็บรวบรวมกล่องข้างในให้เป็นกลุ่มนะครับ ให้มันไม่กระจายนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่นะครับผมของข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับ 12 กล่องนะ ก็จะมีตัวซ้ำตัวหนึ่งนะครับ เป็นกาบุร่างไอศครีมนะครับ ไอศครีมเชอร์เบตบิซาร์เชอร์เบต ชื่ออ่านยากจริงๆ ก็เดี๋ยวกล่องซ้ำผมขออนุญาตไม่แกะนะครับ มาดูกันเถอะเราเอา 1 2 ก่อนนะครับผมเป็นกาบุตัวเอกเลยนะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 2 นะนี่ กล่องจะเป็นประมาณนี้นะครับมาในโทนสีน้ำเงินขาวนะ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังเป็นตัวละครต่างจริงๆอ่ะผมมาเสียดายมากเลยนะ ถ้าบอกว่าคนสายเก็บกล่องอ่ะมีนี่แปะมาแบบโอ้โหดูดิบังหมดเลยอ่ะ ด้านข้างนะครับก็จะบอก ของภายในกล่องว่ามีอะไรมั่งนะ ส่วน A ส่วน B อะไรประมาณนั้นนะครับด้านบน ด้านล่างนะครับ เรามาแกะกันเลยดีกว่า เอากล่องหนึ่งก่อน นะครับของข้างในนะ ก็มีหัวนะครับ ไม่ได้ลงสีมานะ เป็น สีเหมือนโคนไอศครีมนะครับผมแล้วก็สีม่วงนะ ประมาณนี้นะครับของแล้วก็สติกเกอร์โคตรเยอะอีกแล้วนะครับท่านนี่ครับสติกเกอร์เยอะมาก กาบุ บิซาร์เชอร์เบตฟอร์ม เยเดอ <laughs> นี่นะครับกล่องนี้จะเป็นตัวนะ มาโทน2สีเลย สีโคนไอศครีมกับสีม่วงนะ แบบว่าไม่มีการแบบตัดเส้นอะไรไม่มีเลยมาล้นๆเลย โอ้ แล้วก็สติกเกอร์อีกแล้ว แต่นี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ 3 4นะครับ เป็น วาเลน ยังไม่แน่ใจนะว่านี่จะเป็นร่างสุดท้ายของเขาหรือเปล่านะครับ เป็นวาเลนร่างช็อกโกแลตเฟเปเร่นะครับผมช็อกโกแลตแนวแบบไอติมนะครับผมบอกแล้วว่า วาเลนกับกาบุนี่แมนๆกินติมกันชัวร์ <laughs> แต่อันนี้ผมถือว่าแปลกใจนะ ว่าทำไมเขาถึงมาชุดที่ 3 เลยนะ นึกว่าจะมาชุด 4 นะครับผม ก็นี่ของข้างในนะครับผมมาแบบโทนสีทองแบบทั้งหัวเลยนะ ไม่มีลงทรงลงสีอะไรเลยสติกเกอร์ล้วนเลยนี่ แขนก็มาเป็นแท่งสีเดียวกันเลยอะค่ะ แล้วก็มาเป็นปืนสีดำโอ้โห เดี๋ยวนี้แบบว่าไม่ค่อยตัดเส้นสีให้เลยอะแล้วก็มาแบบสติกเกอร์แบบโอ้โห โคตรเยอะเพื่อนๆติดมันเลยครับ กล่องสีเป็นตัวนะครับผมนี่ สีน้ำตาลทอง แล้วก็มีหลอดนะครับ เอ๊ะหลอดมันเป็นยางนิ่มๆว่ะเพื่อนๆสีแดงนึกว่าจะมาให้ห่อหลอดอีก สติกเกอร์นะครับ มีสัญลักษณ์วาเลนเฟเป้ด้วย ดูกล่องต่อไปกันกล่อง5กล่อง6 <laughs> ก่อนไปกล่อง5กล่อง6เพื่อนๆผมลืมให้ดูกล่องอีกแล้วนะครับกล่อง3กล่อง4นี่ก็จะมาเป็นกล่องเป็นวาเลนนะครับผมด้านข้างนะ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านข้างบอกส่วนประกอบต่างๆชอบไม่ลืมดูกล่องตลอดเลย นี่ข้างบนนะครับ ขอโทษครับเพื่อนๆลืม นี่ด้านหน้าก็จะเป็นกาบุ บิเตอร์กาบุ บิเตอร์ไบเตอร์ ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ว่าผมอยากได้ในชุดนี้เลยนะ เพราะว่านี่เขามาดาบเขาก็มาด้วยเนาะถือว่า กล่องเดียวจบนะครับผมไม่เหมือนกาบุเนาะเขาแยกดาบมานะครับ กล่อง5กล่องนี้หนักๆนะ นี่ครับเพื่อนๆมาสีดำล้วนเลยโอ้โห แต่จริงๆผมก็เห็นมาแล้วแหละเนาะว่ามันเป็นสีดำล้วนเลยอ่ะเขาไม่มีตัดเส้นมาให้เลยดูดิเพื่อนๆหัวก็ ดำดำ นี่แล้วก็สติกเกอร์เยอะมากนะ ชุดนี้สติกเกอร์เยอะอ่ะ สติกเกอร์คือตัวนี้ดำทั้งตัวจริงๆอ่ะ <laughs> ไม่มีสีอื่นเลยเพื่อนๆ78นะครับนี่มาในโทนสีชมพูเลย เวรัมเจลลี่คอสตอมนะครับผม ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง บอกส่วนประกอบต่างๆนะครับว่ามีอะไรมั่งแล้วก็เป็นโหมดเคียวนะธนูโหมดเคียวครับด้านบน ตัวนี้ผมก็อยากได้ ตัวนี้ยังพอมีหลายเฉดหน่อยเนาะดูแขน ค่อยดูดีหน่อย นี่นะครับหัวก็มีหลายเฉดอยู่ อาวุธก็เฉดเดียวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นเท้า สติกเกอร์ก็เยอะเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็สติกเกอร์นิดหน่อยนะครับนี่ เป็น part เกาะเนาะ90นะครับนี่ ก็จะเป็น ช็อกโกแลตนะครับผมร่างช็อกโกแลตกับช็อกโกโบนเนาะแล้วก็นี้ร่างโดนัทนะครับผมกับดาร์กช็อกโก้นะ เท่เลยดาร์กช็อกโก้นะ ด้านข้างครับด้านหลัง อันนี้ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวก็จะซวยๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ body ด้วยเนาะ ก็คือเพื่อนๆต้องมีกาเลน เอ้ย วาเลนกับกาบุนะครับ จะไปกาเลนซะแล้ว ยังไม่ทัน pre-order เลย พวก ปืนนะครับ เกาะ แล้วก็เป็น เกาะของช็อกโกโบนนี่ แล้วก็สติกเกอร์เยอะเหมือนเดิมนะครับ ช็อกโกโบนแอบสวยนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆแปะไปแล้วมันก็ต้องแปะไปเลยอ่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะยืนเท่ๆ2ตัวก็ต้องซื้อ2 body มานะครับ อันเนี้ยถ้าต้องลงสีมาให้อ่ะจะโอเคเลยนะ เกาะมันดูหนาดีนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ลงเนาะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะติดหยาบเลยอะผมอะ ครับ ดูสติกเกอร์เพื่อนๆ โอ้โห โคตรยึกยืออะ ก็นี่ดูเพื่อนๆ โอ้ยสติกเกอร์จัดเต็มมาก นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ของร่าง Dark Shock น่าจะอยู่ข้างในนี้แหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีเนาะ ผมขออนุญาตไปต่อก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีตอนประกอบเสร็จแล้วนะ บังเอา เสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับผม ก็คือ ของทั้งหมดอะที่ได้อะจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า ฐานนี้ไม่เกี่ยวนะ จะเป็นฐานที่เขาได้มาก็คือจะเป็นแบบนี้ คือง่อยมากนะครับผม ซึ่งจริงๆอะผมมาใช้แล้วมันยืนไม่ค่อยได้นะเนี่ย ผมก็เลยแบบว่าไปเอาฐานพวกนั้นมาแล้วก็มาแปะสติกเกอร์ให้เป็นของเขาไปเลยเนาะ ก็ขอกวาดอันนี้ทิ้งแล้วกัน เพราะว่ามันไร้สาระเนาะฐานมัน ก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนเลยนะครับผม กาบุ Blizzard Sorbet Form นะครับผม ร่างไอติมเนาะ ก็ อึ๊บ อันนี้หลุดอีก ของผมอ่ะ มันขี้หลุดมากเลยตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆอ่ะ เป็นเหมือนกันไหมนะครับ แต่ของผมอ่ะ หลุดบ่อยๆนะ detail อ่ะ ทำดีนะ คือเป็นแบบว่าลายโคนไอศครีมอะไรเงี้ย คือว่า texture ดีมากนะครับผม ส่วนสติกเกอร์ก็ตัวนี้จะว่าเยอะมันก็กลางๆนะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็จะมีแบบว่าตรงหัวใช่ไหม ตรงหน้า แล้วก็ตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมาเป็นโทนสีม่วงอย่างนี้เลย แต่ว่าเนี่ย ถ้าสังเกตดูดีๆ คือ เนี่ยเฉดสีนี้ไม่เหมือนกัน คืองงมาก ทำไมอ่ะ ทำไมอันนี้ถึงเหลืองแอวเลยอ่ะ แล้วทำไมอันนี้ถึงเป็นโคนไอติมได้อ่ะ คือ what คือไม่เข้าใจ นะครับผม ส่วน detail เข็มขัดนี่ก็เป็นสติกเกอร์ใช่ไหม ก็ ถือว่าโอเคนะ แบบว่าจุดเล็กๆขนาดนี้ แต่ว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม แล้วก็ตรงมือนี้ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะคือมันจะเป็นแบบเหมือนไอศครีมอ่ะเป็นโคนแล้วก็มีลูกเป็นโคนแล้วก็มีลูกประมาณนั้นนะครับผม แต่ว่าดีไซน์เนี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก มันแปลกๆเนาะเป็นแบบว่าโคนแล้วก็มีไอติม2ลูกแล้วนี้มันกลายเป็นเหมือนลูกที่3เลยผมว่าจริงๆอ่ะทำเป็นแค่2ลูกพอเนาะก็คือขยับอันนี้ขึ้นมาหน่อยปุ๊บแล้วก็เป็นอันนี้ลูกนึงแล้วก็อันนี้เป็นอีกลูกนึงจบนะครับผมมันจะได้แบบว่าดูเนียนๆไปนี่มันดูแปลกๆเนี่ย นะครับ แล้วก็เท้านี่ก็จะเป็นเหมือนกาบุร่างแรกเลย ด้านหลังนะ นี่เป็นโคนไอศครีมนะครับผม ประมาณนี้ ส่วนพวกเรื่องจุดขยับอันนี้ขยับได้ค่อนข้างที่ว่าจะโอเคนะขยับได้เยอะนะครับผม เดี๋ยวผมขยับให้ดูแบบ รวบรัดเลยนะ แขนก็ขยับได้เยอะนะ ชูได้อะไรได้นะครับผม หมุนไบเซปได้ ขยับเป็น single joint ทุกตัวก็จะเป็น single joint หมดนะ หมุนได้นะครับแต่ว่าตรงเอวก็คือว่ามันจะเป็นชิ้นเดียวเลยเนาะตรงอกกับเอวนะครับคือหมุนได้แค่แบบนี้งอไม่ได้เนาะงอขึ้นงอลงไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีจุดขยับเนาะตรงชายกระโปรงตรงกระโปรงมันนะ นี่เอาไว้จัดท่าทางแต่ว่าด้วยความที่แบบว่ามันเป็นชิ้นอะไรแบบเนี้ยหลุดอีกแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ ball joint อย่างนี้นะครับผมก็คือขยับได้นะนี่ แต่ว่าเวลาเราจัดท่า pose อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไม่ค่อยเยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นชิ้นอย่างเงี้ย มันก็จะดูแปลกๆนะครับผมเนี่ยมันดูแข็งๆเนาะประมาณนั้นนะครับ สำหรับกาบูเชอร์เบตของที่ได้มานะครับก็จะมีนี่เป็นดาบนะครับเป็นดาบของร่างวิปครีมเนาะก็คือเหมือนวิปครีมเลยแค่เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับผมคือผมเข้าใจแหละว่าเขาจะตั้งใจเลียนแบบให้มันเป็นแบบว่าเป็นพลัง skill ของเขาอะที่ว่าเรียกเป็นอาวุธน้ำแข็งเนาะแต่เนี้ยผมดูไม่เหมือนน้ำแข็งนะผมดูเหมือนอะไรสีม่วงกว่าถ้าอยากให้เป็นน้ำแข็งอะจริงๆอะน่าจะมีแบบว่าทำ texture แบบว่าจริงถ้าเขาจะทำอะเขาก็ทำได้เพื่อนๆแต่เขาไม่ทำนะครับแบบว่าเป็นยางใสเนาะหุ้มนะผมว่าโอเคเลยนะครับผม นี่ ก็คือมาจากอาวุธของเขาอะแล้วก็ย้อมนะเนี่ยเห็นไหมไม่เชื่อดูมีรูด้วย เพราะว่ามันจะต้องใส่ไอโกจิโซของเขาเนาะในดาบอันแรกนะครับแต่เนี้ยไม่ได้ให้มา ไม่งออย่างนี้เลยอะ แล้วก็เป็นมือที่ว่าได้มานะครับก็คือที่ตัวมือกำเนาะสองข้างแล้วก็จะเป็นมือแบนะครับเป็นมาตรฐานเนาะ ต่อไปเป็นเอาเป็นวาเรนร่างเจลลี่ custom ละกันนะครับสีชมพูสุดเฟี้ยวนะ สวยนะจริงๆอ่ะเพื่อนๆผมว่ามันสวยมากนะครับ ผมรู้สึกชอบร่างเนี้ยมากกว่าร่างแรกของเขาอีกไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ส่วนสติกเกอร์ก็ เยอะเหมือนกันตัวนี้นะครับตรงตาตรงหัวเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็มาตรงนี้เป็นเส้นสีดำ detail อะไรอ่ะคือเขาทำดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสติกเกอร์เยอะ นะบางทีแบบว่ามันจุดงอมันเยอะอะไรเงี้ยเวลาติดไปมันก็จะยับเยินนะครับผมมันก็จะดูไม่เนียนตาหรอกเพื่อนๆนะครับส่วน detail เข็มขัดก็โอเคนะเป็นร่างเจลลี่ custom นะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ส่วนมากจะไม่ลงสีแบบนี้แหละ สติกเกอร์ก็ไม่ให้มานะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู จริงๆอ่ะสีดำเนี้ยมันจะต้องรอบเลยเนาะ แต่ว่าเนี่ยมันมาแค่ครึ่งเดียว ตามนั้นนะเพื่อนๆ ก็ไปแปลกใจอะทำไมผมถึงเทใจไปทาง blokees เนาะ นะครับ ส่วนไอ้เรื่องจุดขยับของตัวเนี้ยได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่มีกระโปรงเหมือนตัวนั้น อุ้ยหัวหลุดแล้ว ทำไมผมจับอะไรมันเป็นพังตลอดเลยนะ <laughs> แขนอะไรก็หมุนได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะติดอะไร เราก็ขยับนิดหน่อยอะไรเงี้ย เห็นไหมมันก็กางได้ ส่วนเอวก็แน่นอนครับ เป็นชิ้นเดียว หมุนได้360ขาอะไรก็ฟรีเลย เพราะว่าไม่มีติดเนาะ แต่ว่าเวลาขยับก็ต้องระวังสติกเกอร์หน่อยเนาะ เพราะว่าสติกเกอร์นี่มันห่อมาถึงเนี่ยเพื่อนๆ เวลาเราขยับเนี่ยมันถลอกแน่นอนอ่ะเพื่อนๆ ระวังไว้ แล้วก็ของที่ได้มานะครับ อ่ะ ที่ตัวเป็นมือกำเนาะ มาตรฐานนะครับ แล้วก็จะเป็นมือแบ อันนี้มือแบนะครับ วาเลนจะไม่มีติดสติกเกอร์ที่มือเนาะ เอ้ยไม่ใช่วาเลนขอไป <laughs> วิลัมนะครับผม โอ้จำสลับกันตลอดเลยสองตัวนี้ แล้วก็อาวุธของเขาจะเป็นโหมดเคียวนะครับผม ไอร่างมันจะเป็นโหมดธนูเนาะ ส่วนนี้จะเป็นโหมดเคียวนะครับ เกี่ยวข้าว เกี่ยวชนะแม่เกี่ยว detail ของธนูของเคียว <laughs> ของเคียวนะครับ จะเคียวธนูมันอันเดียวกันนั่นแหละเนาะ ก็ทำดีนะ แต่ว่าสติกเกอร์ก็ห่อเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยสติกเกอร์หมดเลยนะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เป็นสติกเกอร์แบบว่าติดเยอะเงี้ย สติกเกอร์เยอะมากนะครับ สำหรับวิลลัมก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เท่ ตัวนี้เท่ ต่อไปนะครับผมเป็นบิเตอร์กาบุนะครับผมไบเตอร์บิเตอร์กาบุเนาะ อันนี้เป็นตัวที่ว่าผมอยากได้ที่สุดในเซตนี้เลยนะครับ เท่มากนะ แบบว่าจับปุ๊บรู้สึกดูดีเลยอะตัวเนี้ย ดูดีกว่าในภาพโปรโมทอีกนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูรายละเอียด detail กัน นี่ แต่ว่าตรงข้างหน้าเนี้ยคือมันจะไม่เป็นร่อง มันจะไม่เป็นอะไรเนาะ มันจะเป็นแบบปืดเดียวเลยเห็นไหมเพื่อนๆ มันเลยดูแบบไม่ค่อยมีมิติเนาะ นี่ เนี่ย ถ้าอย่างตัวเนี้ย อ่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ มันก็จะมีแบบเป็นลงเป็นร่องอะไรเงี้ย เป็น layer ชั้นชั้นอะไรเงี้ย เนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหม มันจะเป็นร่องเป็น layer มันก็เลยแบบว่าดูมีมิติหน่อย อันนี้มันจะดูปืดไปเลยนะครับผม แล้วก็หน้าก็จะบานๆหน่อยเนาะ แต่ในเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> ส่วน detail ตรงอกอันเนี้ยก็โอเค แต่ผมดูลายแล้วผมรู้สึกอะไรบ้างเพื่อนๆ เต่าทอง <laughs> เหมือนเต่าทองเลยอะ แบบแดงแล้วก็มีจุดๆนะครับผม ส่วนเข็มขัดก็โอเคนะครับ detail แต่ว่าเป็นสติกเกอร์แบบติดแบบนี้เลยนะครับ คือเป็นสีดำล้วน ตัวนี้มาเป็นสีดำล้วนเลยนะครับผม สติกเกอร์ทั้งตัวนะครับ บอกเลยว่าเศร้ามาก ส่วนขาอะไรก็คือ body มันจะเป็นของกาบุเลยนะครับผม มีเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนหัวอะไรแค่นั้นเนาะส่วนด้านหลังโล้นเลยเพื่อนๆเห็นไหม มันไม่ค่อยจะแบบว่าติดสติกเกอร์ให้สติกเกอร์มาเท่าไหร่เนาะข้างหลังคือเขาไม่ค่อยจะสนใจเนี่ย จริงๆอ่ะตรงเนี้ยคือมันจะมีด้านหน้าด้วย มันก็จะมีด้านหลังด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมคือมันโล้นหมดเลยเนาะ เสียดายนะครับ ส่วนอาวุธเนาะอันนี้ก็จะพิเศษเลยคือได้มากับตัวเลยนะครับผมไม่เหมือนกาบุเนาะที่ว่าแยกนะครับ นี่ อาวุธของเขาโคตรเท่นะครับผม อันนี้แหละที่มันจะไม่เหมือนกาบุเนาะคนละทรงนะครับผมอันนี้มันจะดูแบบ dark dark หน่อยโฉบเฉี่ยวนะครับ แต่รู้สึกว่าคอนเซปต์มันคือลิ้นมะ <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม เวลามันฟันกันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแปลกๆนะ เหมือนเอาลิ้นมาฟันกันอะ แมนแมนกินติมกันก็บอก ส่วนต่อไปก็เป็นมือนะครับ เป็นมือแบเนาะ ก็จะเป็นทรงอ่ะเหมือนกาบุเลยนะครับผมแค่เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับนี่มือแบที่ตัวมือกันเนาะ ตัวนี้ยกให้เลย ที่สุด สำหรับผมนะสำหรับเพื่อนๆไม่รู้ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นฟิปเป้เฟปเป้วาเรนนะครับ เป็นแบบว่าอีกหนึ่งตัวที่ว่าใครก็อยากได้นะ แต่สำหรับผมก็รู้สึกเฉยๆนะครับผมไม่ค่อยแบบว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษนะ อยากได้บิเตอร์ไบเตอร์กาบุมากกว่ามันเท่ แต่พูดถึงตัวนี้มันก็สวยดีแหละนะครับ ก็รู้สึกดูดีกว่าตัวโปรโมทนะ คือได้จับงานจริงก็รู้สึกโอเคนะครับ แต่สติกเกอร์ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยสติกเกอร์หมดเลยเพื่อนๆไอ้ที่ว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มเนี่ยส่วนมากจะเป็นสติกเกอร์หมดเลยเนาะมีแค่ตรงเนี้ยเนี่ยที่ว่าไม่ใช่สติกเกอร์ปืนนะครับ ก็จะไม่มีโกจิโซเนาะ เพราะว่าอันนี้เขาจะแปลงร่างด้วย เข็มขัดเหมือน วารัมนะครับผมนี่แล้วก็จะเป็น เข็มขัดเป็นตัวเข็มขัดของเขานะครับไอตัวนี้จะพิเศษกว่าเพื่อนก็คือว่ามันพูดได้เนาะแล้วก็เป็นเหมือน ฝาแฝดประมาณนั้นหรือว่าเป็นพี่น้องกันนี่แหละนะครับผมคือพูดได้นะมันจะมี2ตัวนะถ้าสังเกตดีๆนะครับเนี่ย มันจะมีตาอยู่เห็นไหมนี่อันนี้ตาเดียวส่วนนี้2ตานะครับนี่ ส่วนด้านหลังนะครับแต่ว่าตัวนี้ด้านหลังดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันมีสติกเกอร์แบบห่อมานิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับผม บางจุดนะแค่บางจุดเท่านั้นนะครับผมเนี่ย ตรงเนี้ยจริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นสีน้ำตาลเพื่อนๆเนี่ยมันแหว่งเห็นไหมโอ้เศร้าเลย นะครับ ส่วนจุดขยับก็อันนี้ จริงๆมันก็ไม่ค่อยติดนะมีก็ติดนิดๆหน่อยๆตรงบ้างเนี่ยนะครับแต่ว่า ถ้าเราจัดท่าจริงๆอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ นี่ส่วนแขนก็ขยับได้เยอะ แน่นอน สไตล์โชโดนะครับผม ผมจะไม่เน้นพวกจุดขยับนะ เพราะว่ามันก็มาตรฐานนะครับ มันก็จะเหมือนกันหมดเนาะ ขาก็ขยับได้ฟรี สไตล์360แน่นอนนะครับ แล้วก็นี่มันเป็นหลอดเพื่อนๆ มันเป็นยางนะตรงเนี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะในเรื่องอ่ะเขาไม่ได้ใช้อะไรหรอก แต่ว่าใจจริงอ่ะผมว่าอยากจะให้มันมีกิมมิคตรงนี้หน่อย คือสามารถชักมาเป็นดาบได้อะไรประมาณนั้นเนาะมันก็จะเท่นะครับ ส่วนของที่ได้ก็คือปืนที่ผมให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็มือกำที่ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นมือแบนะครับนี่ ของวาเรนของเรานั่นเอง ประมาณนี้นะครับวาเรน ก็ต่อไปผมจะ ให้ดูเป็นอันนี้ก่อนละกันนะครับ เป็นนี่ กาวุช็อกโกดันนะครับผม แต่ว่าผมมาติดเป็นช็อกโกโบเนาะ นะครับ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ของร่างช็อกโกดันเนาะ คือมันจะติดได้แค่อันเดียวนะครับผม ส่วนอีกอันมันจะติดไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ นี่ถ้าเป็นช็อกโกแลตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตัวเข็มขัดที่ว่าเขาให้สติกเกอร์มาก็จะมี2แบบเนาะ นี่ เป็นช็อกโกแลตดำกับช็อกโกแลตขาวนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเกาะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกาะนะครับ แล้วก็จะได้ มือคือได้มาเป็นมือกำแบบนี้ กำแบบไม่มีรูนะครับผม ได้มาคู่เดียวเนาะ แล้วก็ไม่มีมืออีกแล้วนะครับ ได้ <laughs> มาเป็นเกาะอย่างเดียวเลย ได้เข็มขัดมา นี่ แล้วก็มาติด ช็อกโกโบน detail ก็โอเคเลยนะครับ นี่ ช็อกโกโบนนะ อันนี้ติดไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ นี่แล้วก็จะได้มาเป็นอันนี้ อันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์เนาะ อันนี้มาเป็นชิ้นเลย เป็นช็อกโกแลตแบบของเล่นเด็กอะประมาณนั้นนะครับผม ที่ว่าสามารถแบบว่าแกะอะไรนี้ได้ให้เป็นรูปไดโนเสาร์ แล้วก็เอาไปเล่นแล้วก็กัดหัวขาดแอะ ถ้าไฮไลท์ก็คงจะเป็นปืนมากกว่าเนาะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูปืนดีกว่า นี่สวยมากนะครับ ปืนช็อกโกแลตขาวกับช็อกโกแลตดำนะครับ นี่ แบบนี้เลย สวยเลยนะ เป้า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 ยิงเป็นช็อกโกแลต ถ้าผมได้ปืนนี้มาในชีวิตจริงนะผมจะยิงเข้าปากตัวเองอะ จะได้กินช็อกโกแลตอย่าง หนำใจนะครับผม เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดๆเดี๋ยวผมประกอบให้ดูดีกว่าเนาะ นี่ผมเอา body ของกาบุร่างแรกมาแล้วนะครับ ติ๊ดนะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดูกันเลยสดๆร้อนๆเลยเนาะว่าเป็นไง เพราะว่าที่ว่าได้มาคือจะได้มาเป็นแค่เกาะเนาะ คือตัวจะไม่ได้มานะครับผม คือถ้าใครไม่มีตัวของร่างแรกก็ สวยนะครับผม อย่างเท่อะเพื่อนๆ เป้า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 แล้วก็เอาโล่ไปฟาด อย่างเท่อะเพื่อนๆ สวยๆ ตัวนี้สวยเลยนะครับ จะเรียกตัวก็ไม่ถูกเนาะ เรียกว่าเกาะนี่สวยเลย ต่อไปเป็นวาเรนร่างโดนัทมารูนะครับผม ตัวนี้แหละผมโคตรจุกอะเพื่อนๆสติกเกอร์แบบว่าโอ้โหดูนี่ที่ผมดึงไปดูแบบว่าโอ้โห ฟันปลาของเขาโอ้โหอย่างกับแบบว่าเป็นปีศาจเลยแบบว่าโอ้ อยากได้ใจมากเยอะมากนะครับผม นี่ก็เป็นสติกเกอร์เนาะอันนี้ก็จะเป็นของร่างดักช็อคนะครับผม ซึ่งผมก็มีวาเลนตัวเดียวไง <laughs> ก็เลยบอกว่าถ้าไปติดแล้วเดี๋ยว ผมก็จะไม่มีวาเลนร่างแรกนะ ถ้าผมไปติดมันก็จะกลายเป็นดักช็อคตลอดกาลนะครับผม เพราะว่าผมมีตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะมาเป็น นี่ เอาไว้เปลี่ยนด้วยเนาะ เป็นดักช็อคนะครับผม แต่จริงๆอะพูดถึงอะลายมันสวยนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูดีกว่า ประมาณนี้นะครับ เราไปดู โดนัทมารูกันนะครับผม โดนัทมารู โดนัทไม่รู้ โดนัทไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็จะมาเป็นตัวหัวนะครับผม เนี่ยสติกเกอร์เยอะมาก แบบว่าติดหยาบเลยเพื่อนๆ ต่อให้ติดเก่งแค่ไหนก็หยาบครับผม เนี่ย โอ้ไม่สวยเลยอะเพื่อนๆ เหมือนงูมากกว่านะครับ ไม่เหมือนโดนัทมารูเลย เหมือนงู แล้วก็จะเป็นปลอกแขนนะครับ นี่ยิ่งปลอกแขนอ่ะ ยิ่งยับเยินเลยเพื่อนๆเอ้ย เนี่ย ดูเพื่อนๆ โอ้โห เยินได้ใจมาก ผมแปะแบบแปะยากจริงนะครับผม แล้วก็จะมาเป็นปืนที่ได้มานะครับ นี่แล้วก็เป็นโดนัทมารูข้างในนะครับผม นี่อ้าปากแบบเหวอเลยอะ ผมประกอบให้ดูดีกว่า จะต้องมีวาเลนร่างแรกเนาะ ถึงจะเอามาเล่นด้วยกันได้นะครับผม ถ้าใครไม่มีก็จะเป็นผี เทเคเทเคอะเพื่อนๆตัวขาด แต่พูดถึงอะพอประกอบเสร็จอะมันก็ดูดีแหละ ถ้ามองไกลๆมันดูดีเนาะ เท่ดี แต่ว่าถ้ามองไกลๆก็จะเห็นความหยาบนะครับผม <laughs> หยาบจริงนะครับ ก็ต้องถือปืนด้วยนะเพื่อความเท่ เอื้อ เนี่ยผมอาจจะชอบทำของอะไรต้องพังสักอย่างตลอดเลย เวลาจับ อย่างเท่อะโดนัทมารูนะครับผม สวยไหมครับเพื่อน สวยเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับโดนัทมารูโคตรเท่เรามาฟังความรู้สึกของผมกันดีกว่านะครับผมก็สำหรับกระบุชุดที่3นี้นะ ผมแนะนำเลยนะครับผม เซตนี้โอเคเลยนะครับผม รู้สึก จะดูดีกว่าเซตแรกนะ อันนี้ในความคิดผมนะครับผม ด้วยความที่ว่าคือมาแบบว่าตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบิซาร์ดนะครับผมร่างบิซาร์ดเนาะกาบุร่างบิตเตอร์กาบุนะครับผมนี่ดาร์คไรเดอร์สุดเท่นะ แล้วก็วาเลนร่างเฟปเป้นะ โอ้โห ดูดิเพื่อนๆ แล้วก็วีลัมร่างเจลลี่คอสตอมอีกนะครับ คือจัดเต็มแล้วก็อีก2เกาะเนาะผมว่าที่ได้มานี่ก็ถือว่าโอเคนะ แบบว่าได้มา2โหมดเลยครับ ถึงว่า มันจะติดได้แค่โหมดเดียวก็เถอะนะครับผม แต่ว่าคือเขาก็ยังให้มาแบบว่าเราตัดสินใจเองเนาะว่าอยากจะได้ร่างไหน อย่างผมก็เลือกช็อกโกโบนะครับผม เพราะว่า detail มันเยอะดีนะครับ รายละเอียดมันเยอะดี มันก็เท่ด้วยนะครับ ส่วนโดนัทมารูนี่ก็ เยินเหมือนกันเพื่อนๆเอ้ยสติกเกอร์แบบว่าหยึกหยักหยึกหยักเยอะมากอะคือต่อให้ติดเก่งติดสวยแค่ไหนก็ยับอยู่ดีนะครับผมนี่เล่นซะเละเลยอะแบบว่าติดไปก็จะร้องไปนะครับผมแบบว่าน้ำตาซึมเลยแบบว่าอะไรครับเนี่ยมาประกอบก็ดูไกลๆอ่ะดูดีนะ แต่ว่าพอดูใกล้ๆก็อย่าดูเลยดีกว่า <laughs> จะประมาณนี้ละกันนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่อง NC นะครับผม ก็คลิปหน้าว่าแน่นอนว่าจะต้องเป็น Blokees Starlight ชุดที่ 3 นะครับผม ซึ่งผม pre มาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรีบมา review ให้เพื่อนๆดูนะครับผม สำหรับวันนี้ NC ป้าลาว
愛に傷ついた。